พี่ไอซ์
อ้าวสวัสดี
แหม อิ่มแล้วไง
โอ้เจ๊กระเจ้ากระเจ้า
ไปนั่งตรงนู้นก็ได้พี่แนท
ไหนอ่ะ
นู่นนู่นนู่นไปนั่งตรงนู้นก็ได้
หืม
เอาของไม้ออกพูดนะคะ
โอ้ยทำไมเราต้องนั่งอย่างนี้ด้วยเหรอ
เป็นอะไรนะเป็นอะไรนะนางสนมนางสนมนางสนม
ถูกแล้วไงนางสนม
ต้นหัวลงมา คนชั้นสูงขออนุญาตยืนนะคะ
มันนั่งสูง
คนชั้นสูงขออนุญาตยืน
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ร้อยป่ะ
น้องไม่ร้อนหรอกเราอะร้อน
เราร้อนน้องไม่ร้อน
ไม่ร้อนก็ได้
เฮ้ยเรากลับเลย
ปอเรากลับ เฉยๆนิ่งๆป้าป้าบอกว่าฉันขอกินก่อนโอเคเดี๋ยวพี่ไป เขาบอกว่าหมดปาก
ทำไมเขานั่งกันนานจัง
เมื่อกี้หนูยังเห็นครูนั่งกินข้าว
อ๋อเหรอ
ฮะ
แล้วเราไม่กินกันเหรอ
พี่กินกล้วยปิ้งมา
ฮะ
คือติดหน้าจอแล้วแมนยูจะชนะว่างั้น
แพ้เลย
เนทเนทพูดดี เนทเนทย้ายทีมเถอะ
แมนยูไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เนทย้าย เนทอยากได้อะไรไหมเนทเนทอยากได้อะไรพี่จะให้หมด
แล้วเนทจะได้อะไรพี่จอยพูดมา
อ่าเนทเนทจะย้ายป่ะล่ะ
อืม
เออ
ข้ามไปเลย
เฮ้ยเปล่านี่มันนั่งอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่
ไม่เนทกับข้าวไหม
ไม่เพอร์ซี่ยังอยู่ ถ้าเพอร์ซี่ไปเนทไป
แก่แล้วเนทไม่ชอบอะไร หัวงอกเต็มเนาะ
แต่หน้ารอ
พี่ปออดไม่ได้เว้ยพี่ปออดไม่ได้มันจะไล่ถ่ายรูป แล้วก็เกลียดถ่ายคลิป
เฮ้ยมันชินกว่า
เนทเอาข้อเสนอพี่ไปคิดดูนะ
นั่นไงนั่นไง
พี่ซื้อตัวนะเนท
ไม่ต้องย้าย
ไม่ไม่ไม่เพอร์ซี่ยังอยู่
ย้ายเลย
เออเฮ้ย
เฮ้ย
พี่จอยก็เอาตังค์ไปซื้อตัวเพอร์ซี่ออกจากทีม
เดี๋ยวขายลิเวอร์พูลเลย
บอกพี่จอยซื้อไป
ห้าสิบล้านพอ
ไปไม่ถูกเลย
โอ้ยไม่เอาหรอก
ห้าสิบบาท
ให้ไม่มีค่าตัวยังไม่เอาเลย
แพงด้วยห้าสิบล้าน
มีแฟนกันแล้ว
ใครอาร์เซนอลหนูไม่ใช่อาร์เซนอล
โอ้โห
พี่จอยพี่ยังบอกว่าพี่จอยอยู่กับ
เอาลูกฉันชอบอาร์เซนอลไงมันไม่ชอบเพอร์ซี่เพราะว่ามันย้ายออก
เมื่อกี้พี่แปบค่ะพี่ได้เห็นคุณนั่งทานอาหาร
กินข้าวเดี๋ยวตอนเย็นให้สาดน้ำไว้
ไม่จะลงกี่โมงวันนี้
เอาถังใหญ่ๆไหม
ไม่ไม่เฮ้ย
เอาไปตังใหญ่ไหม
เดี๋ยวพี่จับถังใหญ่ๆเอาน้ำแข็งเยอะๆมาให้
ลาดเลยไม่ลาดหนูไม่ลาด
เน็ตลาดแรงๆนะพัวเลยนะ
ไม่ได้หนูไม่ลาด
เนทแกล้งทำถังหล่นนะ
เออเนี่ยทำถังร่วงใส่หัวไป
ไม่เนไม่ลาดเนเป็นคนถ่าย
อ๋อเน็ตเป็นคนถ่ายนะ
เขาให้เนมาถ่าย
อ๋อโอเคโอเค
ขึ้นข้างบนแล้วนะค่ะรีบรีบตามมานะค่ะ
เลย
อ่ะที่รัก
This is how we do.
โทรศัพท์ไม่ติดตัวใช่ไหม
อยู่
ให้ตัวปะ
คือกล้องมันเทพอะกล้องเทพสำหรับคนเทพ
ไม่ได้เดี๋ยวอันดูคลิปก็ได้
พี่จอยเงียบเลยอะอะไรใครว่าอะไรเขาพูดมา
พี่จอยพอบอกว่าให้ซื้อตัวเพอร์เพอร์ซี่พี่จอยเงียบไปเลย
ไอโอพูดมาได้นะ
คนใจพี่
จอไอโอแกอย่างนี้แหละเอาให้มันเงียบไป
พี่จอยวันนี้ไม่มีใครรักพี่จอยเลยว่ะ
ก่อน
มีคนทำร้ายมีคนทำร้ายพี่จอยแอบแล้วแอบแล้วแต่กันด้วย
เมื่อกี้ก็ยังเงียบอยู่เลยใหม่
แอบแล้วมากมาขอบคุณค่ะ
แมนยูมา
ใหม่กดไปกล้องหน้าดิ
เนทความหวังที่อยู่
นู่นไอ้ตูดข้างบนเน็ตกำหวัง
ไว้เอาฟันด้วยนะ
พี่จอยพี่ปอยังมีเสียงยังมีเสียงที่เรียกเลยไม่ยอมไม่ยอมนางไม่ยอม
คู่หมดเลยเหรอ
นั่งถ่ายกับเขาดูบ้าง
ไม่เอาดาราเดลี่ให้เนทดูอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่ ดารา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
สวยเลย สวยมาก
ใหญ่กว่าตัว
จริงคือใหญ่กว่าเนสอีกอ่ะ
อ๋อที่พี่กุ้งบอกว่าให้ซื้อเหรอคะ
ใช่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 
ใช่ใหญ่มากอ่ะสวย
เต็มหน้าหนังสือพิมพ์อ่ะ
อ่าอ่าอ่าที่พี่กุ้งอัพใช่ไหมคะ
ใช่เต็มอย่างใหญ่อ่ะ
เอ้ยเหรอ
ใบเดียวแบบเต็มเลย
ใหญ่กว่าเนสเลยเหรอ
ใช่
แล้ว
เปิดเลยเปิดเลยเอาไส้กลางมาให้เนสเอาไปเทียบเลยว่าใหญ่จริงๆ
มาริโอโสดมาริโอ
ทำไมพี่จอย
มาริโอโสดโถพี่จอยเอ้ย
จะจีบเหรอจะจีบเหรอ
พี่จอยใจ
โอ้ยใหญ่กว่ามาริโออีก
เห็นไหมล่ะ
ดีตรงนี้เนี่ย
ลงอะไรนะ
ใหญ่ไหมล่ะโชว์โชว์มาโชว์มา
ดีนะเอารูปสวยด้วยแหละ
ใช่
อ๋อโชว์โชว์โชว์หน่อย ถ่ายถ่ายอะไรดี
ถ่ายเนสเลย
อัสโดเบส
เดียว
ดูดิ
เนสขออะไรดิ
โดนยึดโดนยึดโดนยึด
เนสเนสเอารีบไปเนสขออะไรดิ เนสในกลาง
ประกาศจับเหรอ
เฮ้ยเนี่ยมันสวยจริงนะ
ค่ะ
คนไหนอ่ะ
สวยสองคนไง สวยสวย
อันนี้สวยนี่น่ารัก
โอเค
รวมกัน งานมันไหนเนี่ย
งาน wedding ไง
งาน wedding ไงที่เดินคู่กับไบร์ทไง
สวยไหมไบร์ทสวยไหม สวยป่ะสวยสวยเลย
ดูดู
เออดู
ตัวจริงอะไรลูกอะไรสวยกว่ากันเหรอ
ดูดิฟันเรียงตัวกันแบบ
โอ้ ไบร์ทก็ฟันเรียงแล้ว
เห็นไหมดูนี่ไม่ต้องทำนูน ฟันสวยไม่นูน
ให้เนสเลย
ได้เหรอคะได้เฉพาะหน้านี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เอามาริโอด้วยเหรอ
เอาเอา ไปติดคู่กัน
เนสนี่อันนี้ในหนังสืออีกสามหน้า
เออข้างในมีด้วยนะ
ข้างในมีด้วยดู อ่านดูดิรูปใหม่ๆเนี่ย ข้างในข้างในมีอ่านเลยสวยดิ
เข้าไปไหม